หอมซอให้กำลังใจในบอสเอาหอมเนี่ย หอมพี่หน่อย ให้กำลังใจพี่หน่อย
สำหรับคลิปนี้สิพาไปเบิ่งแอนอรดีและบอยศิริชัยช่วงนี้มีคิว on tour ทางกรุงเทพยาวๆหลังจากที่ขึ้นคอนเสิร์ตที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ตอนเช้าก็ต้องไปเข้ารายการชิงร้อยชิงล้านที่เวิร์คพอยท์ และมีคิวงานยาวๆในกรุงเทพตลอดสามมื้อ ที่สิฮอดนี้ก่อนมาสิ้นสุดอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย และไป on tour เที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่มาเบิ่งบรรยากาศของแอนอรดีและบอยศิริชัยผู้ฮักสุดปังที่ไปออกรายการชิงร้อยชิงล้านเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายสองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวิร์กพอยท์ครับ ชิงร้อยชิงล้าน นอนบนรถ เมื่อคืนอยู่ที่กาฬสินธุ์เลิกตีสองตีสามก็เดินทางมาถึงที่นี่ ประมาณ ประมาณแปดโมงนะครับ แต่รายการนัดสิบโมง ผมก็ตื่นเนาะ เออ นอนมา นอนจากกาฬสินธุ์มา มาตื่น ตื่นตอนที่เพิ่นจอดรถ แล้ว คือจอดอยู่ใต้ตึกเวิร์กพอยท์ใช่ไหมครับ มันก็มืด ผมก็คิดว่า เอ้า คือน่านแกล้งแท้ ผมว่า ความคิดเนี่ย ที่แท้มัน มันแกล้งแล้ว แต่ว่าเขาจอดอยู่ใต้ตึก ผมนึกว่า ผมนึกว่าเขาจอดปั๊มน้ำมันกลางดึก แต่ที่ไหนได้แบบเขามาตามไปสวอป เพื่อเข้ารายการ มาขออาบน้ำที่เวิร์กพอยท์ครับ สู่ชีวิตครับ แล้ววันนี้มีสามงานด้วยนะครับ ถ่ายรายการเสร็จก็รอบ รอบเย็นนะครับ มีงานที่ ช่วงสี่ทุ่มนะครับ อยู่ที่เพชรเกษมหกสิบเก้านะครับ ร้านเรื่องมันยาว
พี่บอยมองข้างบน
เที่ยงคืนถึงตีสอง เราก็อยู่ที่ เอ่อ อะไรนะ ตีหนึ่งถึงตีสาม อยู่ที่อีสานลำซิ่ง พระรามเก้าครับ อยู่กรุงเทพอีกสามวันครับผม เจอกันที่เชียงคานก็จะยุดละ เรียบร้อยแบบนี้ไหม
เขาบอกครับ
เขาถามว่าชุดพี่แอนหยกชุดที่พี่แอนใส่อะชุดพี่แอน <laughs> ไม่เคยเห็นมีชุดแบบนี้เขาบอก
มีพี่ไม่เคยเห็นเฉยๆ
พี่บอยครับ
พจมานปุริสายวสันลาสุด
หกพัน
หอมซอให้กำลังใจในบอสเอาหอมเนี่ย หอมพี่หน่อย
โอ
ให้กำลังใจพี่หน่อย
้ย อย่างนี้ก็ได้ติ
เอา
มีกล้อง ผ่านหอมไปเลย
มีกล้องวงจรปิดเหรอ
ใช่
เขาก็สิว่าซุมนี้โพดแท้
จุดไปงานวัน